ตกงานหรือว่าถูก
ก็คือพนักงาน
ถูกจ้างถูกเลิกจ้างนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากมีการขับเคลื่อนตรงนี้ไปได้นะคะ มันก็เหมือนเป็นฟันเฟืองนะคะ ที่จะช่วยเหลือในทุกฝ่ายของตรงนี้ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ก็ยังได้เผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นนะคะว่าเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สามแล้วนะคะ หลังจากที่ทางคอสอชอเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศค่ะ นายธนวัฒน์พลพิชัยผู้อำนวยการศูนย์การพยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสอง ถือว่าเป็นอัตราสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือน และเป็นการเพิ่มติดต่อกันเป็นเดือนที่สามนะคะนับตั้งแต่ทางคณะคอสอชเข้ามาบริหารประเทศโดยปัจจัยที่มีผลต่อความเชื่อมั่นในเดือนกรกฎาคมก็คือคอสอชเห็นแผนเห็นชอบแผนยุทธศาสตร์การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะจะมูลค่ากว่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะว่าจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในอนาคตสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสคสค่ะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในปีหน้านี้นะคะจะขยายตัวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ การส่งออกของไทยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและระดับราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศก็มีการปรับลดปรับลดลงด้วยนะคะนายธวัฒน์ยังกล่าวอีกนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะมีดัชนีสองตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะมาอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยก็คือดัชนีความเหมาะสมในการซื้อรถยนต์คันใหม่อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด นะคะสูงสุดในรอบ สิบ เดือนและปรับตัวสูงกว่าระดับ หนึ่งร้อย ครั้งแรกในรอบ แปด เดือนและดัชนีความสุขในการดำรงชีวิตในอนาคตข้างหน้า สาม เดือนอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดห้า ซึ่งอยู่ในระดับเกิน หนึ่งร้อย ครั้งแรกในรอบ สิบหก เดือนเนื่องจากปัญหาทางการเมืองที่คลี่คลายนะคะเศรษฐกิจและการแก้ปัญหายาเสพติดรวมไปถึงสภาพแวดล้อมต่างๆในประเทศดีขึ้นโดยเฉพาะดัชนีความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองที่อยู่ในระดับ แปดสิบจุดแปด นะคะซึ่งสูงสุดในรอบ สามสิบสี่ เดือนนับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ครับ จากในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเราจะไปกันที่ผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับซึ่งมีการเปิดเผยถึงว่าเทศกาลวันแม่ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ครับเงินสะพัดกว่า หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาท และก็คุณลูกๆทั้งหลายนะครับนิยมอมอบเงินแล้วก็ทองคำให้กับคุณแม่มากที่สุดครับ นางสาวนีไทยรุ่งโรจน์อธิกาอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเปิดเผยผลสำรวจทัศนคติและพฤติกรรมของประชาชนเกี่ยวกับวันแม่ว่าในช่วงเทศกาลวันแม่ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคมจะมีเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ห หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเศรษฐกิจเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น จนทำให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้น ประกอบกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูง และราคาสินค้าที่แพง ทำให้เกิดการใช้จ่ายในรูปแบบของปริมาณเงินเพิ่มขึ้น โดยของขวัญยอดนิยมที่ลูกจะมอบเป็นของขวัญให้แม่มากที่สุดครับ ก็คือเงินสดและก็ทองคำ รองลงมาคือพวงมาลัยและดอกไม้ นอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ กระเช้าผลไม้ เครื่องนุ่งห่ม รองเท้า ประกันชีวิตหรือว่าสุขภาพเป็นต้นนะครับ สำหรับการใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจกรรมในช่วงวันแม่ครับ เช่นพาแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบค้างคืนนะครับ เฉลี่ยก็ แปดพันเก้าสิบแปด บาท พาลูกและครอบครัวไปทานข้าว ก็เฉลี่ยมื้อละ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พาแม่ไปทำบุญครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท พาแม่ไปสปาหรือว่านวดนะครับ เพื่อให้คุณแม่ได้ผ่อนคลาย ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท พาแม่ไปทานข้าวครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นส่วนของการวางแผนนะครับ เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันแม่ ก็พบว่าจังหวัดที่นิยมไปเที่ยวก็คือจังหวัดอยุธยา ชลบุรี ระยอง ภูเก็ต รา- ราชบุรีนะครับ อุดรธานี ส่วนใหญ่จะออกเดินทางกันวันที่ สิบ สิงหาคม ไปแล้วก็กลับมาวันที่ สิบสอง สิงหาคมเลยนะครับ ขณะที่กลุ่มตัวอย่างที่ต้องการไปต่างประเทศ พบว่าประเทศที่นิยมมากที่สุดก็คือจีน รองลงมาเป็นเกาหลี มาเลเซีย ลาว ฮ่องกง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ซึ่งจะออกเดินทางวันที่ เก้า สิงหา แล้วก็จะกลับมาวันที่ สิบสอง สิงหา สิงหาเช่นกันครับ
ค่ะจากทองคำนะคะที่ลูกคุณลูกๆนะคะนิยมที่จะซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่ค่ะเรามาดูที่ศูนย์วิจัยทองคำนะคะก็ได้ออกมาเผยดัชนีความเชื่อมั่นทองคำในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด จุดนะคะอ่อนตัวเล็กน้อยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะชี้ว่านักลงทุนวิตกในเรื่องของสงครามนะคะหนุนราคาทองคำฟื้นคาดคาดอยู่ในกรอบเคลื่อนไหวนะคะเดือนสิงหาคมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นห้าร้อย บาทนะคะนายกมลทันพรพิจิตรขออภัยค่ะนายกมลทันพรไพศาลวิจิตรนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำเปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองเดือนสิงหาคมนะคะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด จุดหรือลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหก จุดค่ะเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมนะคะโดยกลุ่มตัวอย่างโดยรวมนะคะมองว่าราคาทองคำจะสามารถฟื้นตัวได้ระหว่างเดือนหลังวิตกภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะเป็นปัจจัยที่หนุนโดยมุมมองดังกล่าวส่งผลให้กลุ่มผู้ลงทุนทองคำและกลุ่มผู้ค้าทองคำรวมถึงกลุ่มตัวอย่างกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเชื่อว่าจะซื้อทองคำได้ในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ด้านดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำในช่วง สาม เดือนนะคะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดห้า จุดนะคะโดยมุมมองระยะกลางต่อราคาทองคำยังเป็นในเชิงบวกค่ะมีปัจจัยสนับสนุนประเด็นใกล้เคียงกันก็คือความเสี่ยงจากภัยสงครามทิศทางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและค่าเงินบาทนะคะทางด้านดร.ทัศนะบุญขวัญค่ะประธานคณะทำงานศูนย์วิจัยทองคำออกมาเปิดเผยจากบทสรุปความคิดเห็นนะคะของผู้ค้าทองคำนะคะจำนวน สิบเอ็ด ตัวอย่างมีมุมมองในเชิงบวกต่อราคาทองคำในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งมองว่ากรอบราคาสูงสุดนะคะจะอยู่ระหว่าง หนึ่ง พันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ส่วนกรอบต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ด้านราคาทองคำในประเทศกรอบสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อย ถึง สองหมื่นห้าร้อย บาท และกรอบต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท อย่างไรก็ตามค่ะทางศูนย์วิจัยทองคำนะคะ ยังได้ทำแบบสำรวจสัดส่วนการซื้อขายทองคำในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ พบว่าการซื้อขายทองคำเป็นทองคำแท่งประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองรูปพรรณประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในปีที่ผ่านมานะคะ พบว่าสัดส่วนทองคำแท่งอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทองรูปพรรณอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมการเลือกซื้อขายทองคำในประเทศเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่ส่วนใหญ่ซื้อขายทองรูปพรรณนะคะสำหรับการซื้อขายทองคำในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาค่ะ มีสัดส่วนซื้อขายทองคำประมาณทองคำแท่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และทองรูปพรรณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมากค่ะ
ครับไปกันที่เรื่องของการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้
ค่ะ
ล่าสุดครับทั่วประเทศมีการขึ้นทะเบียนมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับ
ค่ะ
ทางด้านของนายสุเมธมโหสถนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานมีการเปิดเผยครับว่าขณะนี้มีการเปิดศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service นะครับครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศแล้วโดยนายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติครับคือพม่าลาวและกัมพูชาผิดกฎหมายให้นำแรงงานไปขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้านะครับหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงซึ่งล่าสุดนะครับก็เป็นข้อมูลณวันที่ หก สิงหาคมซึ่งมีนายจ้างพาแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียนแล้วกว่า สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คนและผู้ติดตามอีก สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง คน ส่วนการขึ้นทะเบียนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศเพราะมีการเข้าใจผิดและต้องเดินทางกลับมาทำงานในประเทศไทยนั้นขณะนี้ยังเปิดดำเนินการอยู่จำนวนสองศูนย์ในจังหวัดจันทบุรีและสระแก้วส่วนจังหวัดตราดและสุรินทร์ขณะนี้ปิดดำเนินการแล้วโดยทั้งสองศูนย์จะเปิดดำเนินการไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและก็มียอดรวมทั้งสิ้นครับตอนนี้ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ